ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นไก่ย่าง ฝันเห็นไก่ย่างแปลว่าอะไร ฝันเห็นไก่ย่างน่ะ เท่าที่ดูจากไพ่อะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ จะมีปัญหาเกิดขึ้นจากเรื่องไม่คาดฝัน ท่านมีดวงที่จะติดโรคทางเพศสัมพันธ์ ท่านมีดวงที่จะติดโรค ท่านมีดวงที่จะติดโรค ท่านมีดวงที่จะติดโรคจากการมีเซ็กส์ เอดส์ ซิฟิลิส หนองในโกโนเรีย มีดวงที่จะติดโรคจากการมีเซ็กส์ ไวรัสตับอักเสบ ซิฟิลิส หนองในโกโนเรีย โรคเอดส์ เป็นฝันที่ไม่ดีค่ะ ท่านควรจะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ท่านจะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาต่างๆรออยู่ในเบื้องหน้า ท่านมีพ่อปู่ฤาษีคอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา ช่วงนี้ให้ระวังตัวจะติดโรคเอดส์ ควรจะระมัดระวังตัว ไม่ควรมีเซ็กกับเพศตรงข้าม มั่วซั่ว ท่านจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ เพราะเพศตรงข้ามเป็นต้นเหตุเอาเรื่องวุ่นวายมาให้ ท่านจะเกิดความทุกข์ เกิดปัญหา มีเรื่องเครียด มีเรื่องทุกข์ใจ เพราะเพศตรงข้ามเป็นต้นเหตุ เลขนำโชค ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สอง แปด ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณา กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นค่ะ